สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆและคุณลูกค้าที่น่ารักทุกๆคนนะครับผมเย็นๆแล้วนะครับวันนี้วันศุกร์นะครับแซมอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะ รถตอนนี้เข้าที่โกดังเทพารักษ์ ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับคือจะเป็นตัว โตโยต้า รีโว่ Cab กับสี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์อัตโนมัตินะครับเข้ามาเยอะมากๆนะครับ เยอะจริงๆที่โกดังเทพารักษ์นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีทยอยเข้ามาอีกนะครับผมเข้ามาเยอะเลยนะครับผมก็เดี๋ยวแซมจะไปอัปเดตราคาล่าสุดนะครับที่เพิ่งเข้ามาเพิ่งประกาศเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับผมเดี๋ยวแซมพาไปเดิน ดูที่โกดังเทพารักษ์กันนะครับว่าตอนนี้ราคาเป็นอะไรเท่าไหร่กันบ้างนะครับผมก่อนอื่นเลยนะเหมือนเดิมฝากกดติดตามช่องรถหมดสัญญาเช่าช่องดีๆที่ไม่ค่อยจะมีผู้ติดตามให้แซม คนละหนึ่งติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ ราคาประกาศออกมาแล้วนะครับ วันจันทร์ที่จะถึงนี้นะมีล็อตใหญ่ที่เตรียมที่จะไปลานประมูลแล้วอีก เกือบเกือบห้าสิบคันนะครับที่จะเตรียมไปลานประมูลแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวมีคันไหนอะไรกันบ้างนะเท่าที่แซมจำได้นะเดี๋ยวแซมจะอัปเดตนะที่เตรียมไปลานประมูลนะมาเริ่มจากอัลติสก่อนเลยเตรียมจะไปส่งลานแล้วนะวันจันทร์นี้จองได้ เสาร์อาทิตย์ยังจองได้อยู่นะสำหรับเจ้าตัวนี้นะอัลติส หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบแปด นะครับคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะ ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้นะเตรียมตัวที่จะไปลานนะคันนี้นะ ว่างอยู่นะตอนนี้ยังว่างอยู่นะครับผม ส่วนคันนี้ก็ยังว่างอยู่นะครับเอ่อเป็น Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid รุ่น Entry ปี สองพันยี่สิบ นะครับไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ไม่ได้ไปลานนะว่างส่วนคันนี้ลูกค้าแซมเพิ่งจองครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณจริงๆนะครับผมเพิ่งจองเมื่อสักครู่นี้นะเพิ่งจองเลยราคาน่าสนใจมากครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะครับ ส่วนคันนี้ก็เพิ่งจองไปนะครับ รีโว่ อ่าไม่ใช่ครับ D-Max Space Cab ปี สองพันยี่สิบ นะครับคันนี้เพิ่งติดจองไปเมื่อกี้นะครับ ไมล์แสนหกหมื่นห้าพันนะ ราคา สามแสนสองหมื่นสี่พัน บาทเพิ่งติดจองไปรถสวยมากนะ ปะ แคมรี่นะครับแคมรี่คันนี้ยังว่างอยู่ไมล์แสนสองครับ สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ราคาประมาณ เจ็ดแสน คันนี้นะส่วนคันนี้เตรียมตัวไปลานเช่นกันครับสำหรับเบนซ์ ก็จะส่งลานประมูลเช่นกันนะครับผม เบนซ์ปี สิบเจ็ด ครับไมล์แสนแปดราคา แปดเก้าเก้า นะครับเตรียมที่จะไปลานนะครับราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เช่นเดียวกับคันนี้ก็เตรียมไปลานนะครับแคมรี่ไฮบริด นี่ก็เตรียมไปลานละนะครับผม ส่วน Altis Hybrid คันนี้ ไมล์อยู่ สองแสน นะครับ ประมาณ สองแสน ราคา สี่แปดเก้า นะครับ ไมล์ สองแสน ปี ยี่สิบ เช่นกันนะครับผม แคมรี่ไฮบริดคันนี้ก็ยังว่างอยู่นะ ยังว่างอยู่ใครหาไฮบริดอยู่สีขาวมุกมา สนใจโทรมาแล้วกันตามเบอร์ที่ขึ้นในคลิปวิดีโอชุดนี้นะ เบนซ์คันนี้ก็เตรียมไปลานนะครับ ไมล์ เก้าหมื่นหกพัน นะครับ ราคา เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัว อี สองสองศูนย์ ดีเซลนะครับผมปี สิบเจ็ด นะครับผม ส่วนใครหา สี่ ประตูตัวเตี้ย เกียร์อัตโนมัติ จริงๆ คันนี้ปีใหม่มากครับ ปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์น้อยด้วย ไมล์ เจ็ดหมื่น แต่แซมบอกเลยนะ ถ้าใครสนใจมาดูรถมาดูก่อนนะ ไม่อยากให้จองออนไลน์นะ เนื่องจากว่าแซมเช็ครถแล้วคันนี้ อันดับแรกเลยนะ มีประเด็นเลย ฝากระโปรงมีการแกะแล้วนะ ฝานี้มีการแกะมา แต่ฝาเดิม แก้มทำสีมา แต่ประเด็นที่สำคัญเลยเรื่องใหญ่เลยคือ แถบเนี่ย แถบด้านซ้ายเนี่ยเม็ดไม่มี เนี่ยตรงนี้ไม่มีโล่งเลยเห็นไหม เนี่ยไม่มีเม็ด ก็คือแถบซ้ายทั้งแถบเนี่ย เม็ดอาร์คอะไรข้างบนเนี่ยไม่มี เกิดอุบัติเหตุนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครรับได้เนาะก็ลองเข้ามาดูกันก่อนนะ ราคายังไม่มานะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์อัตโนมัตินะครับ นะครับ ราคา ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับผม ที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นสีขาวทั้งหมดเลยเนี่ย นี่คือสีขาวทั้งหมดเลยนะครับผมเนี่ยนะ เนี่ยไม่เจ็ดหมื่นปียี่สิบเอ็ด นะครับ ใครหาสีวันเงินอยู่ก็ลองทักทายกันสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมนะ เนี่ย สี่ประตูตัวเตี้ยปี สองพันยี่สิบ นะครับ เกียร์อัตโนมัตินะ ตอนนี้ที่แซมเช็คล่าสุดนะครับ ล่าสุดเลยนะ ไมล์ต่ำสุดที่แซมเช็คมานะ แสนสองหมื่นกิโลเมตรนะครับ แสนสองหมื่นกิโลเมตร ราคา โปรโมชั่น สี่แสนสี่หมื่น บาทนะครับ จริงๆ ราคาแคมเปญโปรโมชั่นเนี่ยจะเริ่มต้น สี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พัน จนถึง สี่แสนสี่หมื่น บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับโครงสร้างเกรดรถนะครับ แต่ถ้ารถที่คัดเกรดสวยๆ ราคา สี่แสนสี่หมื่น บาท เลขไมล์น้อยสุด หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะ ส่วนแคป นะครับ ถ้าเป็นแคป ราคา รถสวยๆ สี่แสนสามหมื่นสองพัน นะครับ ที่แซมเช็คมาตอนนี้ไมล์น้อยสุดอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะ แตกต่างกันแค่ แปดพัน บาท สี่ประตู สี่แสนสี่หมื่นสี่ สี่แสนสี่หมื่น บาท แคป สี่แสนสามหมื่นสองพัน บาท นะ ก็ลองพิจารณาดูว่าจะเอาแคปหรือว่าเป็น สี่ ประตูนะ ราคาต่างกันแค่ แปดพัน เอง ปีเดียวกัน ล็อตเดียวกัน นะครับ รุ่นมิดได้หลังคาแคลิบอยเช่นกันนะ โอเค ไปไปต่อ นะครับ นี่ อันนี้ติดจองแล้วครับ ตัว โฟร์ wheel คันนี้นะ สองจุดแปด ไมล์ สามแสนหนึ่งหมื่น ก็ติดจองนะครับ รุ่น high top สุด ไมล์ สามแสนหนึ่งหมื่น ครับ ติดจองไปแล้วไวมาก นะครับย้อนอย่างที่แซมบอกอะ่ะ แซมเคยขายไมล์เยอะสุดนะ สามแสนห้าหมื่น ลูกค้าก็รับรับได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าเครื่องมันทนอยู่แล้วนะครับผมก็ ลองดูแต่ว่าคันนี้ติดจองแล้วนะถามว่าจะมีเข้ามาอีกไหมมีแน่นอนแต่ว่าก็ต้องลุ้นอีกว่าจะติดช่องทางนั้นช่องทางนี้อีกหรือเปล่านะค่อยว่ากันอีกทีนึงมาไปกันต่อนะครับ เยอะมาก เยอะจริงนะ สองคันนี้ไฮบริดนะแต่ไมล์เข้มไมล์แสนเจ็ดหมื่นห้ากับไมล์สองแสนนะครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดไมล์สองแสนสามนะครับราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้ยังว่างอยู่รุ่นมิดมีคันเดียว หนึ่งจุดห้า มิดปี สองพันยี่สิบ ไมล์ สองแสนสามหมื่น กิโลเมตรนะครับผม นี่ก็ยังว่างอยู่ยังหาเนื้อคู่ไม่ได้เลยนะครับ Isuzu Mu X สามจุดศูนย์ ขับสอง ไมล์แสนห้าปียี่สิบราคา เจ็ดแสนเก้าพัน บาท เช่นเดียวคันนี้ครับไมล์สามแสน ตัว Leader จำราคาไม่ได้แล้วนะครับยังว่างอยู่นะ นี่ก็เพิ่งเข้ามาเลยเดี๋ยวแซมดูราคาให้นะ Camry สองจุดศูนย์ คันนี้ปียี่สิบเพิ่งมา ไมล์อยู่ประมาณแสนโลนะครับผม ส่วนคลิปนี้แซมขออนุญาตแนะนำเป็นคันนี้นะ แซมทำคลิปแยกไว้แล้วทำรูปแล้วละ สำหรับ เผื่อ คุณลูกค้าที่เป็นเจ้าของธุรกิจเนาะหาให้คนงานใช้หาให้คนงานใช้ นะรถ ใช้ในนามบริษัทแนะนำคันนี้ครับ Isuzu ตอนเดียว เป็นแบบตู้ บานสไลด์นะครับปี สองพันสิบเก้า นะคันนี้สวยบอกเลยสวยเลขไมล์แสนห้าหมื่นกิโลวิ่งน้อยมากนะครับสำหรับรถกลุ่มแบบนี้ นะครับ ราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะแล้วสังเกตตู้ สวยมากนะตู้ แซมให้ดูก่อนเห็นไหมตู้อะไรต่างๆสวยเลยดูมุมมุมขอบ ต่างๆนะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยไม่แตกเลย เนี่ย สวยนะครับเนี่ยให้แซมให้ดูมุมก่อน สวยๆเลยดูเห็นไหมขอบข้างบนเนี่ย ไม่แตกเลยแล้วก็ด้านในเปิดให้ดูก่อน อึ๊บ อ่าจะเป็นแบบนี้มีไฟ แอล อี ดี สองจุดเนี่ยมีตัวนี้แล้วก็ตัวเนี้ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหม นี่นี่เห็นไหมนี่ เปิดได้เฉพาะด้านซ้ายด้านขวานะครับ ข้างหลังไว้สำหรับแขวนรถเข็นเนาะ ไว้ไว้รถขนนงขนน้ำนะจากหน่วยงาน นะครับใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมคันนี้ก็ทักทายกันเข้ามาได้ปีสิบเก้าด้วยนะภายในสะอาดหอมๆนี่ห้าหนึ่งเจ็ดหกนะปีสองพันสิบเก้าไมล์แสนห้าราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นซื้อสดไม่มีบวกแวตนะครับผม รถจอดเป็นส่วนใหญ่นะ ที่เป็นสี่ประตูเตี้ยแล้วก็เผื่อใครสนใจ V-Cross เกียร์ออโต้โฟร์นะคันนี้ เป็น V-Cross ปี สองพันยี่สิบสอง เกียร์อัตโนมัตินะครับรุ่น M นะครับรุ่น M คือท็อปที่สุดแล้วนะครับของ โฟร์ Wheel เลขไมล์อาจจะเข้มนิดนึงนะเลขไมล์แสนแปดหมื่นกิโลเมตรนะครับ ราคายังไม่มานะรถเพิ่งเข้าราคายังไม่มานะ รถเพิ่งเข้าเมื่อวานราคายังไม่มารอนิดนึง นะครับก็ลุ้นอยู่ว่าจะขึ้นเลขเก้าหรือเปล่าเนาะ เป็นสี่คูณสี่รุ่น M นะครับให้ดูนี่ เกียร์อัตโนมัตินะไมล์หนึ่งแสนแปดหมื่นกิโลเมตรนะครับ นะรุ่น M นะเห็นไหม นี่นี่นี่รุ่น M นี่นะรุ่น M นะ สวย แต่รถเดิมนะ ลูกค้าแซมมาดูแล้วรถเดิมแต่ว่า อาจจะติดเรื่องเลขไมล์นิดนึงนะใครไม่กังวลใจก็ทักทายกันเข้ามาได้นะ V-Cross สามจุดศูนย์ โฟร์ Wheel Gear Auto ปี ยี่สิบสอง ไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตรนะครับโอเค ป่ะ ก็ หลักๆตอนนี้ที่เอ่อ ที่ที่ที่ เทพารักษ์ก็จะเป็นสี่ประตูตัวเตี้ยนะครับ มืดละนะครับ โอเค อย่างคันเนี้ยไมล์แสนหก แสนหกหมื่นแปดนะราคาสี่แสนสี่หมื่นบาท ไมล์แสนหกรถคัดเกรดมาแล้วสวยๆคันนี้สวยๆนะครับผม เนี่ยทั้งนั้นเลยนะครับ มีแคปอีกนะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เออตัวนี้ ราคาน่าจะมาแล้วเลยแซมจำราคาไม่ได้อะ แต่ไม่สองแสนแปดแต่เข้าศูนย์ตลอดนะครับปีสองพันสิบ อ่าสิบเท่าไหร่วะสิบ สิบเจ็ดหรือสิบแปดเนี่ยแหละ รถสวยนะครับคันนี้บอกเลยไม่เข้มจริงแต่แซมจะบอกเลยว่า รถสวยราคามาวันนี้แหละแซมจำราคาไม่ได้นะใครสนใจนะทักมาเป็น Revo Smart Cab นะครับ เป็นแบบ ตู้ทึบแล้วก็มีในส่วนของ เนี่ยไว้วางพาดบันดงบันไดนะนี่เห็นไหม เนี่ยแซมจำราคาไม่ได้ลืมลืมเลยเนี่ย เนี่ยเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะ ไม่รู้ว่าข้ามเลขสามหรือเปล่านะใครสนใจทักทายกันเข้ามา ไมล์เข้มจริงแต่รถสวยบอกเลยนะน่าสนใจอีกคันนึงนะครับ ถ้าราคาดีเนี่ยสามารถไปไวแน่นอนต้องดูราคาอีกทีหนึ่ง รีโว่ Smart Cab เตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับไมล์ สองแสนแปดหมื่น เข้าสู่ครั้งต่อไปไมล์ สองแสนเก้าหมื่น นะครับมีประวัติอะไรชัดเจนนะใครสนใจทักมาก็แล้วกัน นะครับผม แล้วก็ใครหาอีซูซุตอนเดียวนะแซมมีคันหนึ่งไมล์หกหมื่นนะครับ แบบนี้เลยไมล์หกหมื่นนะ ทักทายกันมาเดี๋ยวส่งรูปให้นะไมล์หกหมื่นคันนี้ ไม่ใช่คันนี้นะแต่ว่าแบบนี้ล็อตแบบนี้แหละ ราคา สามแสนห้าพัน บาทนะครับไมล์หกหมื่นนะไมล์น้อยสุดของล็อตนี้ละ ส่วนตัวมานะเดี๋ยวแซมส่งรูปให้นะคันนี้แบบนี้เลยหลังคาแครี่บอย ทรงกระดองเต่าปี สองพันยี่สิบ นะครับผมนะ ไมล์หกหมื่นราคา สามแสนหกพัน บาทนะทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับผม โอเค นะ ก็หลักๆตอนนี้ที่เทพารักษ์อย่างที่บอกนะ ก็จะเป็นกลุ่ม เนี่ย สี่ประตูเตี้ยออโต้แคปเตี้ยออโต้แล้วก็อีซูซุอีซูซุพวกเนี้ย ไมล์จะ สองแสน ขึ้นทุกคันนะครับก็ราคาอยู่ ถ้าไมล์ สองแสน ขึ้นเนี่ยราคาอยู่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับแต่ถ้าเป็นไมล์หลักหมื่นอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยที่แซมบอกราคา สามแสนห้าพัน บาทนะครับ นี่ แซมก็จะเน้นไมล์น้อยๆให้กับคุณลูกค้าก่อนนะบอกก่อน นะครับรถตู้ราคามาแล้วครับหนึ่งล้าน สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับหนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเกียร์อัตโนมัตินะ นี่ มามีอีกคันหนึ่งไมล์สามแสนนะครับคันนี้ราคา สองแสนสามหมื่น บาทนะครับคันนี้ Smart Cab แต่คันนี้รถไม่สวยไม่เหมือนคันขาวเมื่อกี้ เลขไมล์ สองแสนสามหมื่น นะครับ คันนี้อ่าเลขไมล์สามแสนราคา สองแสนสามหมื่น บาทปีสิบหกนะ แซมแนะนำไปดูคันขาวดีกว่า เนาะคันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ได้ราคาดีเท่านั้นเอง นะ มาเดี๋ยวแซมให้ดูคันหนึ่ง ที่แซมบอกว่าราคามันดีแล้วคันเนี้ย ลูกค้าตัดยอดแล้วด้วย ไมล์สี่แสนสี่ คันเนี้ย ลูกค้าก็ซื้อ ให้ดูเดี๋ยวดูเลขไมล์ก่อนภายในสู้สู้ไม่ได้เลยอ่ะให้ดูเนี่ยขาด แล้วดูเดี๋ยวให้ดูไมล์ ไมล์เข้มจริงลูกค้าก็รับได้ ให้ดูไมล์ก่อน เห็นไมล์ไหม สี่แสนสี่หมื่นแปดพันตีไปสี่แสนสี่หมื่นเก้าพันเนี่ย เนี่ย ลูกค้าก็ซื้อไม่มีปัญหา นะครับผมเนี่ยก็บานสไลด์เหมือนกันนะครับผม โอเคนะก็เย็นละประมาณนี้นะคลิปนี้ นะครับ เนี่ยแบบนี้เหมือนกันเห็นไหม เนี่ยเป็นเหมือนกันประมาณนี้ นะครับผมแล้วก็มีอีกคันนึงเตรียมไปส่งร้านแล้ว เช่นกันนะครับสำหรับเจ้าแคมรี่ ปีสิบแปดคันนี้นะไมล์แสนเจ็ดแสนหกแสนเจ็ดราคาหกแสน คันนี้วันจันทร์ก็ไปเตรียมไปลาแล้วนะครับผมเตรียมไปลาแล้วนะคันนี้ไมล์หกแสนนะครับ เนาะยังว่างอยู่นะ สองจุดศูนย์ จี ปีสิบแปด ราคา หกแสน นะครับ ใครสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้ยังพอมีเวลาให้เลือกอยู่ นะครับผมนี่นะ ส่วนกลุ่มนี้ก็เตรียมล้างล้างล้างโชว์เฉยๆนะพวกนี้นะครับผมเออมี Mazda เผื่อเผื่อใครเป็นสาวก Feel the Drive นะครับผม ลองดูเล่นๆก็แล้วกันเนาะ นี่น้องเซลล์กำลังปรึกษากันอยู่นะครับ นี่ Mazda สองคันนะ Mazda สองคันนี้เป็น Mazda ปี สองพันยี่สิบ นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับไมล์ สองแสน สองคันเลยนะ สีบอลเงินคันนี้ไมล์ สองแสน แต่ถ้าเกิดไมล์สีดำคันนี้ไมล์ สองแสนสาม ราคา สามแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาทเป็น หนึ่งจุดห้า ดีเซล นะครับว่างอยู่สองคันนะ หมดละ นี่ หมดแล้วนะครับผมเนี่ยพอปรับสภาพอะไรก็หล่อปิ๊งอย่างเงี้ยแหละนี่นะ หมดละข้างหลังก็ไม่มีอะไรละนะยังมีบานสไลด์อยู่นะแต่ถ้าบานสไลด์แซมขออนุญาตแนะนำเป็นคันเมื่อสักครู่เลยนี้เลยนะ สวยจริง อันนี้ติดติดทดแทนต่อ นะครับก็โอเคคลิปนี้พอแล้วหมดแล้ว เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าบางนาต่อเดี๋ยวไปถ่ายคัน สี่ประตูตัวเตี้ยให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเค คลิปนี้ขอบคุณทุกๆคนนะครับผมขอบคุณมากๆสำหรับยอดจองเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับผม โอเคนะ สนใจไงโทรมาแล้วกันที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ